สวัสดีกันด้วยนู่ ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่ายังไงทุกคนก็ต้องได้เห็นอยู่แล้วนั่นเองเนาะ เพราะว่าชุดนี้มันมีอยู่2โหมดก็คือโหมดชุดธรรมดากับชุดที่แปลงร่างได้นั่นเองนะคะไอชุดแปลงร่างนี่คือแบบว่าไงดี ผมไม่สามารถที่จะเปิดช่วงล่างได้นั่นเองเนาะก็อาจจะอันตรายด้วยเหมือนกันนั่นคือว่าเปิดได้แค่ช่วงนี้เท่านั้น จะไม่เปิดเผยให้เห็นเด็ดขาดเพราะว่า ถ้าเห็นปุ๊บ YouTube นี่แบบว่าไงดี สีเหลืองมาทันทีครับ บอกตรงๆเลย จากเด็ก <laughs> น่ารักกลายเป็นสาวน้อยไปซะแล้วใช่ครับ โตเป็นสาวแล้วฮะ <laughs> เจียมเจียวหล่อลื่นเนาะ What the โอเค เรียบร้อยแล้ว โอเค นี่เปลี่ยนชุดแล้ว โอเค เป็นไงฮะ อันนี้คือร่างแรกนะ อันนี้คือร่างปกติจะ หน้าถัดไปจะเป็นแปลงร่างนั่นเอง มีโอกาสบินได้ค่อนข้างที่จะสูง <laughs> สวัสดีครับคุณ เมื่อกี้คุณเทียมนี่มีแขกรับเชิญมาฮะ สาวน้อยผู้น่ารักครับ <laughs> อันนี้คือคุณเทียนั่นเองนะเขายังไม่ใกล้ๆสิ โอเค ปกติดีไม่มีอะไร โอเค เยี่ยม นี่ ใหญ่แล้วนะโคมะเดี๋ยวนี้ก็แน่นอนสิคอนเทนต์มันต้องมีอ่ะอันไหนที่มันเบิ่มเบิ่มคนดูเขาชอบบอกให้
อะไรอะเขาทำอะไรคุณครูมาเมื่อกี้
อะไรยังไงอะไรยังไง เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันดินสอไม่ใช่ของกิน
เขาหิวเลย
อะไรเขาเนี่ยฮะ มันเป็นดินสอไม่ใช่ของกินกินข้าวหรือยังเนี่ย ฮะกินข้าวหรือยัง ยังไม่ได้กินไปกิน ตั้งนานไม่กินแหมเห็นดินสอปุ๊บแหมจ้องจะเล่นดินสออย่างเดียวเลย ไม่ได้พุดดิ้งอ่ะทำหน่อยอ่ะพุดดิ้งของนี่เหรอ ปึ๋ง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  what the เอ้ยเหมือนโดนหลอกอะ
เห็นอะไรก็ไม่รู้
เหมือนโดนแชทหลอกอะ อ้าว หลอกให้เด้งเด้ง <laughs> แปลกๆนะเนี่ย แม่เผลออ่านแชทปุ๊บ อืมเลยอะ
วันหน้าวันหลังวันหน้าวันหลังก็มาชวนเข้าไลน์แบบ
เผลอไม่ได้ใช่คุณอัลเตอร์ใช่เผลอไม่ได้เลย อะไรเดี๋ยว
น่ารักเกินอ่ะ
อะไรกับดินสอ เดี๋ยว อะไรกับดินสอก่อน อะไรกับดินสอก่อนเดี๋ยว
เขาจะกิน
ดินสอเอาไว้ให้เขียนไม่ไว้ให้กิน เล่นอย่างนี้ก็ไม่ได้ ทรงจะหิวต้องใช้ไอ้สนิเกอร์ใช่ปะสนิเกอร์ใส่ ปลาให้ <laughs> เอ้ย เอ้ย คุณปู่ขึ้นกล้องขึ้นปู่ขึ้นคุณปู่ขึ้น ขึ้นได้ไหม อึบ
ลุกไม่ขึ้น
อึบ อึบอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อ่ะเดินเดินมาหน่อยครับมันตอนนี้ส่วนนี้ครับผมส่วนนี้
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
แม่ ขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะสัมภาษณ์หน่อยมาสัมภาษณ์หน่อยมา สวัสดีคุณแชทหน่อยครับคุณปู่ <laughs> เดี๋ยวทำไมทำอย่างนั้น คุณปู่นะเจอคนอื่นโตแล้วคุณปู่ยังโลลิอยู่ยังเป็นโลลิอยู่เอ้าคุณปู่ก็ชอบอย่างนี้อ่ะคุณปู่ชอบทำตัวน่ารักอ่ะ ใช่ไหม <laughs> เนี่ยเสภูบอนดี้พร้อมเต้นนั้นเนี่ยอ๋อโอ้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 
ใช่ คุณก็มา
เจ้าเป็นก็ไม่บอกโอ้ยกระตุก
คุณก็เปลี่ยนโมเดล ก็
เป็นโลลิน่ารักกว่าเยอะ <laughs> ชอบโลลิมากกว่าร่างตัวคุณปู่อ่ะ ช่วยแม่หมดเลยเหรออันนี้มันหมดฮาโลวีนแล้วไม่ใช่เหรอคุณปู่ มันหมดฮาโลวีนไปแล้วที่คุณปู่มา return เหรอ กินขนมอ่ะฮะขนมอ๋อต้องการขนมใช่ไหม คุณปู่ต้องการขนม <laughs> Kuma ด้วยเอาไปใช้โมเดลโลลิซะฮะ โมเดลโลลิแล้วนะ โลลิก็โลลิอ่ะ อ๋อโอ้โห ไม่ในกันนั่นนะได้กัน <laughs> ตามใจยังอาหารตามสั่งเลย <laughs> ใช่เหมือนอาหารตามสั่งเลยคุณอัลเตอร์ใช่เลย เหมือนอาหารตามสั่งสั่งอย่างไรได้อย่างนั้น เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรกันเดี๋ยว ไม่ได้ จะจูบกันดีไม่เลย ไม่เกรงใจกล้องเลยเหรอ จู่ๆก็ทำกันเนี่ยอะให้คุณปู่ฮะ ถ้า ฮะ สวัสดีครับคุณดู10 คนนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ มีอะไรสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะไปกินหน้ากล้องทำไมแล้วให้เขาหิว นี่คุณเทียเห็นหูกระต่ายไหมฮะเห็นไหม เห็นหูกระต่ายข้างนอกไหมเห็นไหมดุกดิกดุกดิกกระต่ายที่มาพร้อมกับเด้งเด้งอ่ะเด้งเด้งสองลูกใหญ่ๆอ่ะนั่นแหละคุณโยแม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เด้ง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  เขาใช้ตัวเล็กกันนี่ใช้ตัว อกใหญ่มา
คุณ Kuma
เนี่ยเขาใช้แบบ ตูมมาเนี่ยบึ๋ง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  <laughs> เฮ้ยคุณปู่ใจเย็นเลย
คนเรา
อะไรนะแต่ว่าไหนโมเดลใหม่ที่ว่าเอ้ยอยากเห็นเหรอได้ เข้าสู่ร่างเดิมมันดึงมาได้ไงวะเนี่ย ดื่มได้พร้อมนะครับ3 2 1ครับปึ๊บ บูเอฟเฟกต์อุ้ย เอายังครับ
หน้าด้วยดิติดตรง
คอนเทนต์ต้องมาละ ตื้อ
ขาวๆติดตรงหน้าด้วย
แค่เนี้ยก็เพียงพอเนี่ยมีเล็บแค่เนี้ย พร้อมหมดตัวยังเอ่ย พร้อมส่งเลือดทุกคนไหมให้กับเราได้ยังเอ่ยสลายแน่นอนเอาขอครึ่งตัวนะ ขอแค่ครึ่งตัวพอนะ <laughs> ว่าส่วนล่างไม่ได้นะที่ผมบอกไปต้นคลิปเนาะไอ้ต้นไลฟ์เนาะนะทุกคนรอคอยเห็นไหมทุกคนยังรอเนี่ยทุกคนเห็นแล้วนะ แต่เขาก็ยังนะฮะ คือไงมันต้องมีเสียงหินเสียงหินมาคือ น่าจะพอนะมั้งประมาณนี้นะมั้ง
ทำไมคุณ Kuma
ชอบใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือคันอันตรายใช่
เดี๋ยวเขาไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ถ้าทำกันอะ
YouTube ชี้หน้าคุณ
ใช้ลิ้นเลย
YouTube ชี้หน้าคุณแล้ว
เรียนใช้ลิ้นเลย
แต่เอาแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนอะเพราะว่า
อันนี้
ลงต่ำไม่มากกว่านี้โดนในแต่ไอเนี้ย ดูนู่นสิโอ้
นะ
คุณแทนมา
ถ้าอ่านถุงมือเหรอนี่ถุงอ๋อ
ภาพมีมมา แน่ๆดูนี่ภาพมีมมา
เอา
ดูดิคุณปู่ขึ้นดูดิ เขาเล่นกันเห็นไหมเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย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 เดี๋ยว
เต็นท์แล้ว
ดูดิชิดดูดิดูนั่นล่ะคนเล่นสิ คุณปู่คุณบอสเขาบอกว่าขอดูกางเกงในหน่อยได้ไหม
มันไม่มี มันไม่มีสี หรือว่าสีผิวเลยอ่ะ
ดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้เงามาก เลยฮะโอ้โห
เล่นไม่เกรงใจตากล้องแบบ
เฮ้ย เดี๋ยวเตล่ามันมีน้ำตรง
ให้หายใจก่อน หายใจคือหายใจไม่ทันเนี่ย
ช่วงขามีน้ำอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้หายใจก่อน
มี น้ำด้วยอ่ะ
ผมขอหายใจแป๊บนึงโอ้ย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 
ให้เจ้าของช่องเขาได้หายใจก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาอันนี้เอา
เฮ้ยเสียง
เดี๋ยวไม่มีคนมานั่งไลฟ์ให้นะ
อาบกัน
อบ
ชุดคุณกุมารเสียงกว่าอีกอ่ะดูดี
โหอบ อะไร ผมไม่เสี่ยง
คุณเทียจังหวะนี้แหละ คุณเทียจังหวะนี้แหละ
มีเสียงเขาเล่นอะไรกันไม่รู้ครับคุณไป ไม่โดนคุณคนอื่นโป๊มากวันนี้เขายังไม่โดนเลย
อย่า
เสื้อหลุดหน้าอกโผล่ตะกี้ เอาเหรอหลุดเหรอ
แล้วคุณกินหลุดออกจากร่าง
อ้าว
จริงเหรอ
แล้วเหรอ
คลิปแล้ว เฮ้ยไม่หรอกไม่บินหรอกมั้งไม่รู้ What the
ร้องไห้แล้ว ร้องไห้แล้ว
ไม่
อะไรเล่นอะไรกันเนี่ย
อย่าทำแบบนี้
เลมอนที
แต่
คุณเลมอนทีเหรอ
ชุดนี้มัน
โอ้ย
เปิดช่วงล่างได้ไหมอ่ะคุณเตล่า
AFK
เฮ้ย AFK ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย AFK ไม่ได้เฮ้ย
I'm done waiting here for you.